มาร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์พระราหูย้ายราศีเข้าสู่ราศีมีน ที่เห็นยืนกันเยอะๆกำลังเข้าแถวรอรับเทียนรูปราหู เพื่อมาใช้ในพิธี ซึ่งมีจำนวนจำกัด นี่มาตั้งแต่ 5 โมงเย็น ก็ไม่ทันเหมือนกัน วันนี้คึกคักเป็นพิเศษค่ะ ถึงจะมีพิธีในช่วงเย็น แต่ผู้คนก็หลั่งไหลกันมาไม่ขาดสาย ตามกำหนดการพิธีจะเริ่มเวลา 18:09 น.และพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อใหญ่ และเหรียญย้อนยุคหลวงพ่อสน ในวันอังคารที่ 17 ตุลาคม 2566 ณ วัดปราสาท จังหวัดนนทบุรี เทียนรูปราหู เขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ใส่ใต้ฐาน แต่มีจำนวนจำกัด คนที่ไม่ได้เทียนราหูก็จะใช้เทียนดำแทน การบูชาพระราหูหรือเทพเจ้าใดๆ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สิ่งสำคัญคือต้องเข้าหาด้วยความเคารพและจริงใจ เขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด บนเทียนไขสีดำ ปักที่แก้วทราย นำไปวางไว้ที่หน้าโบสถ์ พอถึงเวลาทำพิธี พระจะมาจุดให้ วันนี้คนมาเยอะมาก เก้าอี้ไม่พอนั่งกับจำนวนคนที่มา ถึงกับปูเสื่อบริเวณรอบโบสถ์และโยงสายสิญจน์มาเพิ่มเติม โชคดีที่ตอนนี้ฝนไม่ตก เพราะหยุดตกไปแล้วตั้งแต่ช่วง 5 โมงเย็น
จะขอไหว้พระอิศวรผู้เป็นเจ้าซึ่งเสด็จลงมาที่พระเสาเทวาฤาษีตาหลวงท่องเที่ยวไปทั่วอีสานที่แล้วท่านจึงเสด็จลงมายังเมืองอุตรกุรุทวีปมหาโคยานทวีปปุพพเทหทวีปและชมพูทวีปแล้วท่านจึงเสด็จเข้ามาเสวยอายุของพระเจ้าคุณพระธรรมเมธี จันทร์ต้องบอกเขาตะวันนอกต้องบอกเขาตัวใดๆขอให้คุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มเสนียดจันไรขอให้มีชัยมงคลคุ้มโทษโทสาบารมีคุณสัมปันโนอิติปิโสภควาภควาภควาอรหังอรหังชัยยะชัยยะสัมมาภมาชัยยะชัยยะพระสงฆ์
บางคนเชื่อว่าการบูชาพระราหูสามารถช่วยบรรเทาผลกระทบด้านลบ และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
อันเป่าได้อันนี้ด้วย
ภาพบรรยากาศภายในพิธี โบสถ์อายุกว่า 400 ปี อยู่ในระหว่างการบูรณปฏิสังขรณ์ ในระหว่างทำพิธีสวดประจำวันเกิด ใครที่เกิดตรงกับวันไหน ก็ให้มาจุดธูปสีดำให้ตรงกับวันเกิดของตัวเอง หลังจากเสร็จพิธีประมาณ 3 ทุ่มนิดๆ คนที่เข้าร่วมพิธีจะได้รับเหรียญหลวงพ่อสนเนื้อทองแดง คนละ 1 เหรียญ บางคนจะได้พระราหูเนื้อผงสีดำ 1 องค์ พิธีในครั้งนี้ถึงแม้จะใช้เวลานานในการร่วมพิธี เชื่อว่าหลายๆคนจะกลับบ้านด้วยความอิ่มเอิบในหัวใจอย่างแน่นอน ท่านใดสนใจเหรียญหลวงพ่อสนย้อนยุครุ่นหนึ่ง เนื้อทองระฆังโบราณ ที่ระลึก 138 ปีชาตกาลหลวงพ่อสน สามารถย้อนดูในคลิปวัตถุมงคลของวัดปราสาทได้ค่ะ โก วาระที่ 2 ที่วัดปราสาท เหรียญย้อนยุคที่ระลึก 138 ปีชาตกาล เนื้อทองระฆังโบราณ